คนนี้เปิดเต็มที่อยู่ด้วยกันเลยเดินทางต่างประเทศไปรอบโลกด้วยกันไปไหนไปไหนด้วยกันอยู่บ้าน
เหมือนใช้ชีวิตคู่
แล้ว ไม่กลัวเพราะว่ารู้ว่าจะมาเอาก็จะให้เท่าที่ให้ได้
ให้ด้วย
จะบอกอะไรให้ว่า ตัดคนในวงการเลย เป็นคนที่ ตั้งแต่เด็กมา โตขึ้นมาเนี่ย บอกกับตัวเองเลยว่าจะไม่มีแฟนเป็นคนในวงการถ้าเป็นพระเอกเป็นนายแบบ ให้ตัดได้เลย เพิ่งจะ ปลดคำสาปตัวเองได้ เมื่อ สัก5 ปีที่ผ่านมานี่เอง เมื่อสัก 4-5 ปีที่ผ่านเพราะว่ามีความรู้สึกว่าไม่อยากเป็นเหมือน สมัยก่อนเนี่ยสมัยตั้งแต่ตัวเองตอนเด็กๆที่โตมาเนี่ยมันจะมี ผู้จัดการที่ชอบ
อ่า
ใช้
เราเป็นสะพานให้
อำนาจ หน้าที่ตัวเองในทางที่ผิดเยอะ
อืม
แล้วเราโตขึ้นมาในยุคนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นแบบนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีกำแพง ป้องกันตัวเองไว้เลยว่าฉันจะไม่เป็นแบบนั้น ก็เลยจะเลือกคนที่นอกวงการเสมอแต่ว่า ต้องเข้าใจเต้อย่างหนึ่งว่าเต้แบบไม่ได้อยู่เมืองไทย
ค่ะ
เต้บินอยู่ต่างประเทศตลอดเลยแล้ว ไม่ ช่วงที่อยู่ที่นู่นไม่มีใครเลย ไม่ได้ มีความสัมพันธ์เลย แล้วก็กลับมาก็มาอยู่เมืองไทยก็3 เดือนก็ไม่ทันมีกับใคร กลับไปก็เรียนหนังสืออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งกลับมาอยู่เมืองไทย15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถึงได้เริ่มเดทกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่ามันก็เดทได้ประมาณคนละประมาณแบบ 3-4 ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็มัน ก็ไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนเข้ามาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่เอาไงไม่
ตัดเลย
ตัดเลย เพิ่งที่จะเลือก คนในวงการคนแรก ไปเมื่อ ไม่นานมานี้แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เป็นเพราะคุณเต้อีกเหมือนกัน
เป็นเพราะเราเองเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเรา หนึ่งเราเปิดประตู อันนั้นแล้วเราก็ แล้วเราก็ลองดูซิด้วยแล้วแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ปัญหาพอดีเราโตแล้ว ปัญหาคือ เราทำงานเยอะมากเราตอนนั้นเราทำ
โอเค
The Face เราทำ Drag Race เราทำ Gossip Girl เราทำ Ugly Betty เราทำ The Next Boy Girl Band เราทำโอ้โหแบบเยอะมากเลยอะไรเงี้ยเราไม่มีเวลาให้เขา แล้วก็ประกอบกับ ลองทดสอบจิตใจ นางด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบลองให้อยู่คนเดียวดูซิว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่
เออ
work ก็ไม่ ก็จบกันไป
อืมเป็นเพราะคุณเต้ไม่เปิดด้วยป่ะคะเขาก็เลยแบบ
ไม่เปิดคนนี้เปิดเต็มที่คนนี้เปิดเต็มที่เปิดเต็มที่อยู่ด้วยกันเลยแล้วก็แบบ
เออ อืม อืม
ไปเดินทางต่างประเทศ ไปรอบโลกด้วยกันไป ไหนไปไหนด้วยกันอยู่บ้าน
อืมเหมือนใช้ชีวิตคู่เนาะ
แล้วใช้ชีวิตแล้ว ไปไกลแล้วอ่ะ
เออ
ไปไกลแล้วอ่ะแต่ว่าถึงจุดสุดท้ายแล้วมัน ไม่ได้จริงๆเราต้องเลือกหน้าที่จริงๆเราก็เลยต้องขออนุญาต ตัดเขา
อ่า
ออกไป
จาก ตรงนี้ก่อน
คือเราก็ไม่ได้ตัดอ่ะเขาก็ไปเองอ่ะเขาก็รู้ว่า สุดท้าย ก็ไม่ได้เลือกเขาอะไรอย่างนั้นนะ สุดท้ายแล้วอาจจะได้ครึ่งอาจจะได้ครึ่งอาจจะได้ลูกครึ่งใช่
ครึ่งครึ่งใช่ไหม อืมอืม แสดงว่าก็ต้องมีมาบ้างล่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มีนะ
เออ
ยังไม่มี
<laughs> ทำไมคิดนาน
เพราะมันเหมือนมันจะมีมาเหมือนกันแต่ว่ามันก็แบบ อยู่คนละที่ไงมันก็เลย
อ๋อ
ไม่เกิดขึ้นหรอกเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพ แล้วตัว คนนี้เขาไม่ได้อยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม
คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คุณเต้ระวังตัวเยอะไหมคะแน่นอนว่า
ไม่ระวังตอนนี้เปิดละ ตอนนี้เปิดแล้วเปิดแล้วเต็มที่แล้วใครจะเอามาเลย มาเลยตอนนี้อยากได้เปิดให้เต็มที่
อืม
ไม่กลัวเพราะว่ารู้เพราะว่าจะรู้ว่าจะมาเอา
อืม
ก็จะให้เท่าที่ให้ได้เท่าที่ให้ได้
ให้ด้วย แสดงว่าคุณเต้นี่สายเปย์แน่เลยอ่ะ
ไม่สายเปย์แต่ว่า จะให้ถ้า มีประโยชน์กับคนอื่น ถ้ารู้ว่าจะมาเอาอะไรแล้วจะให้เนี่ย แล้วมีประโยชน์กับคนอื่นนะก็จะให้
อืม
เออ จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า ประเภท ขอ อยากได้ เล่ละ อยากได้ขนมนมเนยอะไรอย่างเนี้ยไม่จะไม่ได้จากเต้
อืมแต่ถ้าเกิดของงานอะไรนี่
แต่ว่าถ้า อะไรที่ มีเป็นเรื่องเป็นราวอะไรที่แบบ ให้พ่อให้แม่ อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ ไปทำประโยชน์ต่ออะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
ทำงานต่ออะไรเงี้ยขอแล้วแบบลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มันก็อาจจะเป็นไปได้
อืมมีแบบในแบบที่เข้ามาพยายามเพราะคุณเต้ทำรายการเกี่ยวกับในแบบนางแบบพวกนี้
ใช่ใช่ใช่ม
อืมี
แต่คุณได้ไม่สนใจไม่สนใจ
อืม ก็คือก็ดูรู้ว่าอยู่ตรงมานานเนอะ
ก็ดูรู้ก็ดูรู้ก็จะดูรู้ใช่เพราะว่าแก่แล้วว่า42แล้ว
อืม แต่ยังสวยอยู่นะ
เราก็ช่วยไม่ได้อันนี้ไม่ปฏิเสธเลยไม่ปฏิเสธเลยแต่ว่าไม่คือตอนเนี้ยยอมรับเลยว่า5ปีเนี้ยให้เวลากับตัวเอง
ค่ะ
หลังจากที่ fail ทุกอย่างแล้วอ่ะในเรื่องความรักอ่ะ แต่ success เรื่องอื่นหมดแล้วเนี่ย5ปีเนี้ย
เรื่องงาน
ที่ออกมาออกกำลังกายทุกอย่างอะไรเนี่ยมาสายนี้เนี่ยรู้แล้วว่า1คือจะรักตัวเอง2คือจะ ดูแลความสัมพันธ์ของคนรอบข้างให้ดีมากยิ่งขึ้น
อืม
3คือ จะมีแฟนละ คือ
ฉันจะไม่อยู่คนเดียวแล้ว
ฉันจะไม่อยู่คนเดียวแล้วคือแบบว่าถ้ามีเข้ามาก็ โอเค